วันนี้ Pimmy นัดเพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะคะ เพื่อนสมัยมหาลัย
เพื่อนเก่าเฉยๆค่ะยังไม่แก่
<laughs> นี่ค่ะ อยู่กับคุณป๋อมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อาศัยไปกับคุณป๋อมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะดื่มนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆอ้าวคุณป๋อมดื่มน้ำเก๊กฮวยไปแล้วค่ะ
ดื่มน้ำเก๊กฮวย
ดิฉันก็ดื่มน้ำเก๊กฮวยเหมือนกันแต่เข้มข้นนิดนึง
อ่าฮะ
นะร้านกลมกล่อมไปกัน
โอเค let's go
ค่ะ
Oh, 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 oh. We're singing, oh, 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 oh. We're dancing, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. We're singing, oh, oh, oh. We're dancing, oh, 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 oh. We're singing, oh, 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 oh. We're dancing, oh, oh, oh.
แต่ก่อนจะทานเดียวไง แล้วคราวนี้ ชัยภูมิเขาทำให้
Oh, oh, oh. We're singing, oh, oh, oh.
จะทานเด็กๆกัน
We're dancing, oh, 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 oh. We're singing, oh, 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 oh. We're dancing, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. We're singing, oh, oh, oh. We're dancing, oh, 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 oh.
สร้างนานมากแล้วนะ สร้างแบบ 10 ปีเนาะ
We're singing, oh, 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 oh.
20 ปีได้ ไปอยู่มีร้านอาหารตอนที่กินข้าวแล้วแบบ
We're dancing, oh, oh, oh.
เออแต่ สร้างนานไม่เคยมาเหมือนกัน
Oh, oh, oh. We're singing, oh, oh, oh.
ก็เปิดนะเปิด
We're dancing, oh, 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 oh. We're singing, oh, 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 oh.
อันนี้ก็สวยนะ
We're dancing, oh, oh, oh.
เอ้ยไม่ใช่
Oh, oh, oh.
ร้านอาหาร
We're singing, oh, oh, oh.
เดี๋ยวดูชื่อก่อน
We're dancing, oh, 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 oh.
ทอง ทองไทม์ชื่อทองไทม์
Open now
We're singing, oh, oh, oh,
เฮ้ย
ทองหน้า
oh, oh.
ทองไทม์ทองไทม์
ทางหน้าตรงหน้าเออเดี๋ยวเอา
We're dancing,
ได้
รูปเนี้ยไปให้เพื่อนๆเจอ
ได้เลย
oh, oh. We're singing, oh, oh, oh.
วิวเห็นไหมคะมีกังหันด้วย แล้วกังหันก็หมุนด้วยแต่ไม่ได้หมุนด้วยลมนะคะหมุนด้วยไฟฟ้าแน่นอนที่นี่เขาแบบ
We're dancing, oh, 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 oh. We're singing, oh, oh,
รถแบบว่า
ว่า
oh, oh, oh.
เหมือนเรา
บอกเลยว่าเป็น second choice
We're dancing, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. We're
นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะซอยนวมินทร์24ร้านลับจริงๆบอกเลย
เดี๋ยวมาดูนะคะว่า วันนี้ Pimmy จะพาหลงหรือเปล่า
ไม่ค่ะ วันนี้เราจะให้คุณป๋อมไปเองนะคะ เราจะไม่ direction ใดๆทั้งสิ้นค่ะฉันไม่มั่วฉันยังไงฉันก็พามาถึงซอย24ได้เฮ้ยแต่วันนี้มันสว่าง ตอนนั้นเรามาแล้วมืดไง ใช่ป่ะ
ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งที่มาเร็วมาก
เออครั้งนี้มันสว่าง มาเร็วเพราะว่าคุณป๋อมเขาไม่มีนัด ธรรมดานางจะมีนัดระหว่างวันค่ะออกแล้วต้องคุ้ม
ใช่
เออขยโยกขยเยกมากถนนตอนนี้ อึช ขับต่อไปสู้ต่อไปมีเซเว่นด้วยใหญ่
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นซอยนี้นะคะ
เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่เคยจำเลย
ซอยนี้ถูกซอยนี้ถูกซอยนี้ถูก
ใช่แล้วถูกเพราะว่ามันมีสะพานเล็กๆอยู่ตรงนี้
นี่
นี่มันใจไป
ความมั่นใจบังเกิด
มันใจคือจริงๆขับมาทุกครั้งนะคะไม่เคยจำเลยว่าเมื่อกี้มันมีเหมือนคล้ายๆเหมือนอพาร์ตเมนต์อยู่
ใช่
ข้างหน้านะคะเนี่ยแหละพอเราได้ใช้แบบแล้วเราถึงจะเกิดความจำ
ความมั่นใจจะเกิดนะคะ
เนี่ยแหละก็ถึงตรงนี้ค่ะเนี่ย
เสียงจะดัง รับประกันไม่หลงแน่นอน
อ้าวแล้วเมื่อกี้ก็ไม่ได้จำซอยอะไรเมื่อกี้
โอ้ยช่างมันเถอะ
ตอนเลี้ยวเข้ามา
มันมีไอ้นี่บริษัทมันจะมีป้ายบริษัทอยู่อะไรไม่รู้
วันหนึ่งถ้าบริษัทเขาเปลี่ยนนี่คือจำไม่ได้
ฮะ เออช่างมันตอนนี้
7/1 7ขอไข่อะไรสักอย่างเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวมาดู
มันจะมีขอไข่
สักอย่าง
หรือขอไข่
ใครไม่รู้จักไม่กล้ามา อุเทนซอยนี้ปั๊มเลี้ยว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 
เห็นไหม
ผิดหมด17
หนึ่งเห็นไหมมีกอไก่ไม่ใช่ขอไข่เลย
เอออ่ะกอไก่ก็ได้อ่ะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ ว
นั่นลิซ่าอยู่นะ เฮ้ยเราไม่ได้คนแรกเว้ยป๋อง เพื่อนอะไรมาให้คะ น้องฤทธิ์ค่ะ Nice to meet you เจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ร้านลับมากเลย
รับจนไม่มีใครรู้
ลับได้ถ่ายมาตั้งแต่ปากซอยเลยนะ
จริงเหรอ
ลุ้นแบบว่าถ่ายแล้วลุ้นว่า เราจะหลงอีกไหม
หลงเหรอ
ไม่หลงไม่หลง แต่ว่าสองครั้งที่แล้วหลง
หลง
เพราะว่ามามืดไง
มืดใช่ไหม
วันนี้มันสว่างได้ นี่ค่ะ มาสายค่ะ มาสาย มาสายพวกมาสาย
สายอะไรคะนัด 2 โมงไม่ใช่หรอคะดิฉันว่า5:30
มาสาย ใช่เหรอ
ถึง 5:40หลงเว้ยเลยซอยเลย
ใช่เหรอ โอ้ยมีคนหลง
ไม่เลยซอย24ออกไปมัน
อ๋อ หลงซอย 24
ใกล้ๆไง
เมียนี้ดีกว่า
แต่เข้าเนี่ยถ้าเข้า
นี่นี่
สวัสดีครับ
24มาถูกแต่เลย 24เอาไม้ไล่
สวัสดีค่ะ พี่บัว มาพัฒนาลง
ลงก่อน
นี่ค่ะแม่ปุ๊กนะคะ
เป็นเนื้อจระเข้เอานี่สิเอาริมสิจะได้ไม่ไป
เงียบๆนะคะ แต่มาค่ะคุณแม่ กลัวอะไรอ่ะ ต้องกลัว มาฟิน
ตามกันมาเลย
นี่ค่ะ แมวมีน้องคนใหม่แล้วนี่ไง
สวัสดีค่ะเจอกันหลายรอบเลย
น้องสาวคนใหม่ ได้แหละวันนี้ฝนไม่ตกหรอกไปเถอะ
ไม่กินเหรอ
วันนี้ฝนไม่ตกหรอก
เนื้อจระเข้ไม่กิน
ใช่ไหม เวมปักตะไคร้มาแล้ว ดีครับ
กินระหว่างฟู่ไหม
มันหายฟูแล้วแต่ว่ามันยังมีควัน
ควรกินตอนหลังฟู่เพราะว่าท้องจะได้ไม่อืดให้มันแบบฟู่ให้มันหมด
กู้แบบนี้จ้าจากขวดนี้ค่ะ
ใช่เหรอเอ้ยนี่ของฉันเนี่ยเพื่อสุขภาพสีชมพูมากเลย
ลดเลยนะ
อือหือ
รสอะไรอ่ะ
นี่แค่เอาแบบจมูกไปจุ่มเราก็ได้กินแล้วนะ
โรคกลิ่นวิตามินซี
เออเออ
เรากินตอนเด็กไหม
Oh, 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 oh. We're singing, oh, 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 oh. We're dancing, oh, oh, oh.
สดชื่นนะ
ดีขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็กินเบียร์ต่อได้แล้ว
จากนั้นก็กินเบียร์
มัน ลดกิวตี้แล้ว
กินเม็ดฟูครึ่งแก้วกินเบียร์3
ดื่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพไปเรียบร้อย
ขวด แล้วสุขภาพเราจะดี
แล้ว
ตีทีอะไร <laughs> มั่วมั่ว
อ่ะ นี่นะคะ
ตอมกินอะไรคะ
น้ำเก๊กฮวยที่แช่อยู่ในตู้แช่สมัยก่อน
น้ำเก๊กฮวย จริงเพราะดูขวดเอ้ยดูแก้ว
แก้ประมาณนี้แหละ
น้ำเก๊กฮวยจริงๆน้ำเก๊กฮวยที่มีฟอง ชื่นใจชื่นใจเบาๆค่ะ
จิบเบาๆ
ที่แช่ตามร้านขายยา
Oh, oh. We're singing, oh, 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 oh. We're dancing, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. We're singing, oh, oh, oh. We're dancing, oh, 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 oh. We're singing, oh, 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 oh. We're dancing, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. We're singing, oh, oh, oh.
อะไรนะเขียวอยู่อ๋อเขียวอยู่ เรียนอยู่ชั้นอะไร เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
ม.5 ค่ะ
ลูกใครเนี่ย ลูกใครคะ
หมูย่างเกลือที่
ชื่อ ชื่อสิ จำชื่อพ่อกับแม่ได้เปล่าจำได้ค่ะ ลูกใครคะลูกใครคะแม่อะไรคะ
เอาชื่อจริงชื่อเล่น
เอาชื่อเล่นซี
แม่กุ้งค่ะ
แม่กุ้งเหรอคะพ่อคะ ค่ะ
เอมี่ค่ะ
เอมี่อะคะเรียนอยู่ชั้นอะไร
อยู่ม.6
ไหนเอมี่อยู่ไหนวะนี่บอกว่า มองไม่เห็นนะวะ อะไรวะไม่ได้ใส่แว่นแล้วใส่ตายาวม.6 นะคะค่ะลูกใครคะ
ลูกแม่ปุ๊กค่ะ
แม่ปุ๊กเหรอคะ
Singing, oh, oh, oh. We're dancing, oh, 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 oh.
ค่ะ
บัวค่ะ
พี่บัวเหรอคะอีกคนละคะ ซัน พี่บัวเรียนอยู่ชั้นอะไร
ปี 3
ปี 3พี่ซันล่ะ มาค่ะลูกใครเนี่ย
ลูกแม่เวม
แม่เวมพ่อ
จำพ่อไม่ได้
พ่อไม่มี แม่เวม
โจค่ะ
อ๋อพ่อโจนะคะ มาเร็ว อุ้ยไม่ร้อนเหรอเมล เฮ้ยจริงดิ ลงมาเถอะ ลงมาเถอะ มา นี่ค่ะ น้องเมลค่ะ ไหนอะน้องเมลอยู่ไหน <laughs> Say hi นะคะ Say hi หน่อย
Oh, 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 oh. We're singing.
Kind of food do you love today?
ให้ความเงียบเป็นคำตอบอะ
Today? Today? Spaghetti? What is it?
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
Carbonara.
สำเนียงเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ How does it taste? Spicy? No. How does it taste? Creamy?
ขอร้อง
เฮ้ยขอร้องเลยอะเฮ้ย หลานร้องขอชีวิตฉันเลยอะบอกขอร้อง
แล้วพี่เนี่ยเด็กเราใช่ไหมคะ
เอมี่ What kind of food do you love today?
ใช่ชีวิตแซลมอน
Sashimi salmon? You love wasabi?
No.
No?
ถามคนนี้
ถามคนนี้ด้วย วันนี้พี่บัวจะมาสอนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนค่ะ เอาแบบเป็นคำแปลที่บอกว่า วันนี้ฉันมาร้านกลมกล่อมเพื่อมาคุยกับเพื่อนคุณแม่ <laughs> พี่บัวเชิญ
อ่ะท่อนแรกก็คือ Aujourd'hui j'ai visité le resto nommé กลมกล่อมอันนี้แปลว่า วันนี้ฉันมาร้านอาหารชื่อกลมกล่อม ค่ะ แล้วก็อะไรอะอะไรต่อ
จะได้ต่อ มาคุยกับเพื่อนคุณแม่
bavarder avec les amis de maman ก็คือเพื่อมาคุยกับ
มามองนี่มามองเพื่อนคุณแม่แน่เลย
มา มาไม่มามองแปลว่าแม่
มามอง ใช่ไหมฮะคุณแม่ว่าแล้วเชียว
แปลว่าแม่
ใช่
พี่บัวพูดคนเดียวแล้วกัน
ก็หนูบอกนะพิมพ์แล้วว่ามันยาว
อ่ะขออีกทีค่ะ
Aujourd'hui, j'ai visité le resto nommé กลมกล่อม pour bavarder avec les amis de maman.
และแล้วเวลาก็เดินไปอย่างรวดเร็ว 5 ชั่วโมงผ่านไป ต้องขอตัวพักใจพักตับในวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน
Oh, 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 oh. We're singing, oh, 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 oh.